สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด สิบสี่ ตันพี่น้อง Kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super XM แพ็คคู่เลยครับ ร่วมด้วยช่วยกัน งาน clearing ป่าหรือว่าตอยูคาพี่น้อง เพื่อจะปลูกอ้อย โอ้ยังนิ่งกิ๊กนี่เป็นเครื่องมิตซูครับนะมิตซูบิชิ บี โอ ซี เอฟ อาร์ เอ้า <laughs> ต้นกระถินนรงค์หน่อย เออ กระถินนรงค์ก็ไม้ล้มลุกพี่น้องไม่เป็นไรเผาถ่านดีมากครับ ปลูกก็โตเร็ว ก็ยังเพลียอยู่ทีมงานทอเจริญทรัพย์ครับใช้ร้อยสี่ สองคันเลย แล้วก็สองร้อย เอส เอ็ม อีกคันหนึ่งครับ มาปลูกสิบแปดไร่นี่ <laughs> โอ้ จัดให้ดูเลยครับนะ โอ้ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ เออ มดแดงน้องมดแดง เออ ตัวมิซูนี่น่าจะ โอ้อยู่เก้าสิบแปดพลังม้าบ่นะ เป็นสองพันรอบต่อนาทีมิซูบิชิครับถ้าเป็น วี สิบเอ็ด ก็ใช้ ซี เจ เจ แอล ซี ก็ไบแท็กเจ็ดสิบครับโรลเลอร์เจ็ดนะครับ กาดข้างละตัว carrier สอง ชั่วโมงบินสูงมากครับสองคันนี้ชั่วโมงบินน่าจะหมื่น up นะครับ อ่ะฝั่งนู้นก็ตามมา เออ นี่ครับ มันเป็น ถามว่าป่าเยอะไหมต้นไม้เยอะไหม ต้นเล็กๆครับนะ ต้นอ่ายูคาลิปตัส อืม เดี๋ยวดูบั้นท้ายก่อน โอ้ สดโอ้ ทางนู้นก็ ก็ไปเรื่อยๆครับไม่รีบไม่ร้อน เดี๋ยวดูก่อนอ่าจะจบครับนะจบวันนี้แหละ วันเดียวน่าจะจบ ว่ารถสามคัน เอา สวดทรงองค์เอวดูหล่อครับ เค สาม วี นะน้อง โอ้ขนาดอาริยะนี่หายไปหมดเลย <laughs> สติกเกอร์อาริยะหายหมดครับนะ แต่ว่าหลายปีแล้วเนี่ย โว้ โอ้ลบก่อน ดูอีกมุมหนึ่งครับ อึ๊บได้เห็นสองคันเลย อึ๊บ เออ โอ้ ขึ้นไม่ได้พี่น้องเดี๋ยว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  หาที่ขึ้นก่อน หามุมหามุมก่อนครับ ฮึบโอเค โอ้ เราจะได้คลิปให้พี่น้องได้ชมนี่ลำบากกันนะ ปึ๊บ โอเคครับมุมนี้ได้ มีเคลียริงมาไล่มาครับ เออ โคลงเพลงโคลงเพลงต้องอัด ไอ้ทิศเอ้ยอัดจาระบีหน่อย <laughs> สีฟ้ามองทะลุเข้าไปนี่ก็ อ่าเท่ดีเหมือนกันพี่น้อง มาเรื่อยๆเอ๊ะทางโน้นนี่ ทางโน้นจะจัดนิ่มๆครับนะ ทางนี้จะฟาดหน่อย ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขา ทีมงานเสีย เสียฟอร์ดนะครับหลันทราย เดี๋ยวกองกันเป็นแถวจะปลูกอ้อย ได้ยินแต่เมื่อกี้กลงเกลงกลงเกลงแล้วครับนะ ร่วมด้วยช่วยกัน ฮึบ อ๋อ แถวนี้ต้นจะเล็กหน่อยออกง่ายอยู่ ดินสวยครับดินสวยปลูกปลูกอ้อยก็จะ โอ้ปลูกอ้อยนี่ สิบแปดไร่นี่น่าจะ ไร่ละสิบตันมั้งน้อง ไร่ละสิบตันก็ เยอะนะ เกือบเกือบเกือบอ่า โอ้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบตัน ทำอ้อยนะ ร้อยแปดสิบตันก็ตันละตีไปตันละ ตันละสองพันเท่าไหร่น้อง หรือว่าตันละพันห้า เขาก็เลย อ้อยราคาดีครับก็เลยต้องทำอ้อยหน่อย เอ๊บโอ้ โอ้ คุณกระจายพี่น้อง โอ้ ต้องหลบแล้ว สายโหดสายโหด บุกมาแล้วครับ ข้างหลังก็เคริ่งตามหลังครับ คันหน้าบุกไปก่อน ไร่ละสองพันครับ เออ ไล่ดูเอาตอออกให้หมดนะไม่งั้นก็ โอ้เร็วกันครับนะเร็วดีกัน ด้วยช่วยกันครับ นี่ผ่านไปครึ่งวันได้ได้เยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เครื่องยนต์ไม่มีโหลดไม่มีควันเลย ดีมากครับ ดูแลรถดีครับ เพียงแต่ผู้ขี่ก็อาจจะมีหลวมบ้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรียกช่างกล้องมาว่าซาน ช่วงล่างเต็มเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น Super เอ็กซ์ เอ็ม นี่รุ่นเดียวกับดำกรีนใช้อยู่ครับนะก็ประหยัดมาก วันละสองพันนะอยู่หมัดครับเนี่ย อาจจะไม่ถึงครับนะ เออ สนใจเข้าดูได้ครับทุกช่องชาติเจริญทรัพย์หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สิบสี่ตันก็แบกเอาสิบล้อหัวยาวหัวสั้นมาแบกได้หมดน้อง ทำมาหากินได้ นะครับอาจจะซื้อเก่านอกหรือซื้อเก่าไทยหรือว่าซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็รุ่นสิบเอ็ดเลย ใช้กันยาวครับ ก็รับจ้างทั่วไป ได้อยู่ครับได้อยู่เดือนละ โอ้ทีมงานนี้สายแข็งสายแข็งละหันทรายน้อง พอเจริญทรัพย์โอ้ คนขับนี่ น่าจะทีมงานเขาทั้งนั้นแหละครับนะ อ๋อ เอ๊ะ ที่เสีย โอ้เสียฟอร์ดขับเองนี่ดิ จัดเต็มกันนะ จัดเต็มให้ดูเลย เสียฟอร์ดขึ้นเองอ่ะ เราจะขอตัวไปเนาะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์เดี๋ยวพาไปดู อ่ะลุยน้ำโอ้มิมน้องมิมมิมไล่ผมแล้ว มิมไล่แล้วไล่มาแล้วครับผมต้องหนีแล้ว สนใจโกบิโกอาริยะจัดให้ครับ เออ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ